สวัสดีครับ มาพบกับรายการวิชาคนอยู่กับผมณรงค์วิทย์แสนทองครับ GHA คืออะไร แล้ว GHA for Business คืออะไร อยากจะมาเล่าให้ฟังจากประสบการณ์ที่ได้เรียนรู้เรื่องนี้กับคุณหมอสมพรคำผง ซึ่งคุณหมอเป็นที่ปรึกษาเกี่ยวกับมาตรฐานสากลของโรงพยาบาลและสถานพยาบาลต่างๆ ได้รู้จักกับคุณหมอสมพรมาเกือบ ยี่สิบ ปีละ ได้รับความรู้จากคุณหมอสมพรในเรื่องมาตรฐานต่างๆ อย่างเช่น เจ ซี ไอ Joint Commission International นะครับ ก็คือมาตรฐานเกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยของผู้ป่วยที่เข้าไปรักษาตัวในโรงพยาบาล เพราะบางทีผมก็ไปเป็นที่ปรึกษาให้กับโรงพยาบาล โรงพยาบาลเขาก็มีมาตรฐานของ เจ ซี ไอ อยู่ เวลาผมไปทำระบบการบริหารผลงานต่างๆ ก็ต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องตัวชี้วัดเรื่องมาตรฐาน ถ้าเราเข้าใจเรื่อง เจ ซี ไอ requirement หรือมาตรฐาน เจ ซี ไอ ก็จะช่วยให้การไปเป็นที่ปรึกษาวางระบบบริหารผลงานเชิงกลยุทธ์ให้กับองค์กรที่เป็นโรงพยาบาลก็ง่ายขึ้นนะครับ ผมก็ได้รับความรู้จากคุณหมอสมพรและก็ทีมงานมาตลอด มาถึงวันนี้สิ่งที่ได้รับความรู้เพิ่มเติมก็คือสิ่งที่เราเรียกว่า GHA ย่อมาจาก Global Healthcare Accreditation คือหมายถึงเป็นมาตรฐานสากลในการกำหนดมาตรฐานของคนที่เดินทางจากจุดหนึ่งไปถึงจุดหนึ่งยกตัวอย่างเช่นคนต่างประเทศอยากมารักษาพยาบาลที่โรงพยาบาลในบ้านเรา บางคนก็ไม่ใช่รักษาพยาบาลอย่างเดียวมาท่องเที่ยวครับ แต่เป็นช่องเอ่อเป็นการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพเชิงคุณภาพชีวิต เช่นไปสปาไป hotel ไปอะไรเงี้ยฮะ ก็คือพูดง่ายๆว่ามาตรฐาน GHA ก็คือเป็นมาตรฐานที่ดูแลเรื่องความปลอดภัย เรื่องสุขภาพ เรื่องอนามัย เรื่องการเจ็บป่วย เรื่องเอ่อเขาเรียกว่าคุณค่าการมีชีวิตอยู่ ตั้งแต่เดินทางออกมายันถึงกลับ เพราะนั้นคือมาตรฐานนี้จะครอบคลุมตั้งแต่เรื่องการเดินทางนะด้วยยานพาหนะต่างๆ ที่พักว่ามีมาตรฐานมีความปลอดภัยมากน้อยขนาดไหน โรงพยาบาลหรือสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ถ้าเส้นทางที่เขาเดินทางไปเนี่ยได้รับรองมาตรฐานทั้งหมด ก็นั่นก็คือแสดงว่านักท่องเที่ยวหรือคนที่เป็นผู้ป่วยมารักษาพยาบาลเนี่ยมีความมั่นใจได้ว่าการเดินทางไปกลับของเขามีความปลอดภัย แล้วใครจะมาการันตีหรือรับรอง GHA คือก็เป็นองค์กรที่จะมารองรับเหมือนรับรองออกใบเซอร์ให้ว่าองค์กรนี้มีระบบมาตรฐานในการดูแลความปลอดภัยนะเรื่องสุขภาพอะไรของผู้ป่วยหรือนักท่องเที่ยวตรงนั้นส่วนใหญ่มันก็จะอยู่ในเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาล เกี่ยวข้องกับสุขภาพของคนที่เป็นนักท่องเที่ยวเชิงสุขภาพอะไรเงี้ยนะฮะตอนนั้นก็เรื่อง GHA ก็อาจจะสโคปอยู่ประมาณนี้ แต่พอมาถึงปัจจุบันเนี้ยยุคโควิด หนึ่ง สอง สาม ที่เราเจอเนี่ยครับเรื่องสุขภาพเรื่องการเจ็บป่วยเรื่องเอ่อความปลอดภัยในชีวิตของคนเนี่ยมันเริ่มไม่ใช่ จำกัดขอบเขตอยู่ในแค่โรงพยาบาล สถานพยาบาลหรือว่านักท่องเที่ยวที่คำนึงถึงเรื่องสุขภาพเป็นหลักละ ถ้าเราจะเห็นว่าตอนนี้แม้กระทั่งร้านอาหารต้องมีระบบในการทำความสะอาด มีระบบในการรักษาระยะห่าง มีระบบการป้องกันในการติดเชื้อ มีระบบในการทำความสะอาดเมื่อเกิดกรณีติดเชื้อขึ้นมา เราจะเริ่มเห็นว่า เอ๊ะ บ้านคนทั่วๆไป ร้านอาหารทั่วๆไป การดูแลสุขภาพหรือความปลอดภัยมันเริ่มใกล้เคียงกับโรงพยาบาลมากขึ้นแล้วนะ เรื่องอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับการดูแล เชื้อโรคผู้ป่วยอะไรเงี้ย แต่ก่อนมันอยู่แต่ในโรงพยาบาล ตอนนี้มันกลับกลายมาอยู่ทุกที่ทุกคนทุกแห่งในสังคม ด้วยเหตุนี้ฮะ ก็เลยทำให้ธุรกิจองค์กรต่างๆ ตอนนี้พอเจอวิกฤตโควิดไป ก็จะถูกปิดตัวไป ถ้าไม่ปิดตัวก็จะต้องทำงานในรูปแบบที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อนนะ เป็น new normal เป็นวิถีใหม่ บางคนก็ work from home บางทีก็ต้องเป็นขายของแบบ delivery ซึ่งถามว่าบางธุรกิจเนี่ย อย่างเช่นโรงแรมหรือร้านอาหารบางร้านอาจจะต้องปิดไปเลย เพราะว่าไม่มีใครมั่นใจได้ว่าตกลงถ้าเปิดเนี่ยมันจะเป็นจุดแพร่เชื้อไหม เป็นคลัสเตอร์หนึ่งไหม อันนี้ก็เป็นที่มาว่ามาตรฐานต่างๆที่เราเคยทำนะ ไม่ว่ามาตรฐานของอุตสาหกรรมไหน ส่วนใหญ่เนี่ย มันเขียนขึ้นมาเพื่อรองรับในสถานการณ์ปกติเท่านั้นนะครับ ยังไม่ค่อยมีมาตรฐานไหนที่บอกว่าเออถ้าเกิดเกิดโควิดขึ้นมานะ คุณไม่ต้องทำตามขั้นตอน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คุณทำแบบไหนก็ได้ มันยังไม่ค่อยมี ยิ่ง auditor ก็ยังเรียนมาแบบเดิม ยังตรวจแบบเดิม ขอหลักฐานทำตามขั้นตอนไหม ไม่ได้ก็ผิด บางองค์กรก็หยุดทำไปเลยครับ เพราะว่าช่วงนี้สำคัญที่สุดคือทำยังไงให้ธุรกิจมันอยู่รอดอยู่ได้ มาตรฐานมาตรฐานไว้ก่อนแล้วกัน มันกลายเป็นว่าอ้าวตกลงพอช่วงวิกฤตไม่มีมาตรฐานให้ยึดเลย ไม่มีอะไรให้ทำเลย ก็จะเกิดมาตรฐานขึ้นมาตัวหนึ่งที่เรียกว่า GHA for Business สำหรับองค์กรธุรกิจที่ไม่จำเป็นต้องเป็นหน่วยงานรักษาพยาบาลโรงพยาบาลไม่ต้องละ ก็คือองค์กรไหนก็ได้โรงงานก็ได้นะครับ ธุรกิจออนไลน์ธุรกิจซื้อขายสินค้าบริการอะไรก็ได้ครับ ก็คือได้หมด ซึ่งตรงนี้มาตรฐานเนี้ยจะมีข้อกำหนดต่างๆให้เพื่อที่จะ ทำให้ธุรกิจซึ่งหยุดกิจการไปเนี่ยแล้วสามารถกลับมาเปิดได้เร็วขึ้น มีความมั่นใจมีความปลอดภัยมากขึ้นทั้งพนักงาน ทั้งลูกค้าทั้งบุคคลที่เกี่ยวข้องกับองค์กร ว่าองค์กรนี้มีระบบมาตรฐานเพียงพอที่จะป้องกันแก้ไขดูแลเรื่องความปลอดภัยให้กับผู้คนที่เกี่ยวข้องได้ อันนี้คือประโยชน์ข้อแรกก็คือถ้ามีมาตรฐานเหล่านี้ก็จะช่วยให้คน กลับมาทำงานได้เร็วขึ้น ธุรกิจก็มีความเขาเรียกมีความมั่นคงมากขึ้น ไม่ต้องมานั่งเสี่ยงปิดเดี๋ยวปิดเดี๋ยวเปิดอะไรเงี้ยครับถ้ามาตรการดี ซึ่งตรงนี้ทางหน่วยงานราชการหรือว่าองค์กรต่างๆเนี่ยถ้าเกิดที่ไหนมีมาตรการดีขึ้นมาเนี่ย เขาก็คงยินดีที่จะยกเว้นหรืออนุญาตให้ อย่างเช่นยกอย่างโรงแรมบางโรงแรมมาเป็น hospital เนี่ยอยู่ๆจะมาเป็นไม่ได้ ถ้าไม่มีระบบให้มั่นใจว่าเออคุณเป็น hospital ที่ดูแล ผู้ป่วยติดเชื้อได้จะมาเปิดให้ที่พักเหมือนเดิมก็ไม่ได้ ซึ่งผมเชื่อว่าในอนาคตเร็วๆนี้เป็นไปได้โรงแรมอาจจะเปิดแต่แสดงว่าโรงแรมนั้นจะต้องมีมาตรการให้ทางราชการลูกค้าหรือใครก็ตามเนี่ยมั่นใจได้ว่าเราเปิดให้พักได้นะแต่เรามีมาตรการป้องกันเรื่องการติดเชื้อการแพร่เชื้อได้อย่างดีหรือถ้าเกิดเหตุเกิดเคสขึ้นมา เราจะมีวิธีป้องรักษาดูแลส่งต่อผู้ป่วยดูแลผู้ป่วยอะไรกันยังไงไม่ให้มันแพร่เชื้อออกไปสู่ภายนอกแล้วผู้ป่วยก็มีความปลอดภัยสามารถได้รับการรักษาได้ทันท่วงทีเลยย้อนกลับมาถึงโรงงานหรือว่าธุรกิจอื่นซึ่งตอนนี้ผมเชื่อว่ามีหลายองค์กรโดยเฉพาะองค์กรต่างชาติที่มาลงทุนในบ้านเราครับเนื่องจากว่าการปิดกิจการหนึ่งกิจการเช่นโรงงานผลิตอะไหล่รถยนต์ ในเมืองไทยเป็น part part หนึ่งผลิตอยู่ประเทศไทยประเทศเดียวถ้าเกิดต้องปิดโรงงานขึ้นมาเพราะว่าโควิดเป็นคลัสเตอร์โรงงานเนี่ยเสียหายหนักเลยนะครับเพราะว่า part รถยนต์ทั้งหมดผลิตได้หมดยกเว้นบางชิ้นส่วนซึ่งผลิตในโรงงานที่เมืองไทย โรงงานพวกนี้เขาพร้อมที่จะลงทุนถ้ากับระบบนะครับถ้า มีความมั่นใจว่าเออสามารถป้องกันความเสี่ยงได้โอกาสปิดกิจการชั่วคราวอะไรก็มีน้อยลงและอย่างหนึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ดีสร้างความมั่นใจให้กับพนักงานคนทำงานเพราะตอนนี้มีคนทำงานหลายคนถ้าไม่ต้องการเงินมากพอไม่ลำบากพอเนี่ยหลายคนอาจจะอยากจะลาออกมาอยู่บ้านเพราะว่าไม่คุ้มกับค่าความเสี่ยงที่จะต้องไปติดเชื้อผมก็เจอหลายๆคนเหมือนกันคนเก่งๆที่พอมีเงินเก็บอะไรตอนนี้ก็เริ่มคิดแล้วจะลาออกมาทำธุรกิจส่วนตัวจะออกมาเล่นหุ้นจะออกมาลงทุนในออนไลน์อยู่บ้านดีกว่าดีกว่าไปเสี่ยงมาตรฐานของ GHA for Business เนี่ยมันก็จะเป็นมาตรฐานที่ต่อยอดมาจากมาตรฐานอะไรมาตรฐานอุตสาหกรรมก็คือจะเน้นเรื่องกระบวนการในการทำงานเพื่อให้ระบบหรือกระบวนการทำงานมันค่อนข้าง น่าเชื่อถือต่อมาก็คือเรื่องระบบมาตรฐานสากลที่การันตีเรื่องคุณภาพของสินค้าและบริการ ยกระดับขึ้นมาหน่อยก็คือเรื่องของระบบมาตรฐานที่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยพนักงานสิ่งแวดล้อมพอมาถึง GHA for Business มันก็คือจะต่อยอดสูงขึ้นไปอีกนั่นก็คือการดูแลสุขภาพความเป็นอยู่ความปลอดภัยและอาชีวอนามัยของคนนะครับคือถ้าพูดง่ายๆถ้าเป็นโรงงานนึกถึงโรงงานนะครับก็คือต่อยอดจากเรื่องแค่ safety นะฮะ security สิ่งแวดล้อมเพิ่มขึ้นมาก็คือเรื่องสุขภาพคำว่าสุขภาพไม่ใช่แค่อุบัติเหตุละการระบาดของโรคถ้าตอนนี้ก็คือโควิดองค์กรนั้นควรจะมีระบบคล้ายๆเป็น procedure หรือเป็นมาตรฐานที่จะป้องกันและก็รับมือกับการติดเชื้อของคนในองค์กรการแพร่เชื้อการรับเชื้อจากบุคคลที่ต้องติดต่อด้วยไม่ว่าผู้ขายซัพพลายเออร์นะลูกค้าแม้กระทั่งชุมชน หรือมีมาตรการที่บอกว่าถ้ามันเกิดติดเชื้อขึ้นในโรงงานโรงงานมีมาตรการยังไงถึงจะไม่เอาเชื้อแพร่ออกไปสู่สังคมหรือถ้าเกิดสังคมรอบข้างติดเราจะดูแลมีระบบดูแลพนักงานเราอย่างไรถึงจะมั่นใจว่าพนักงานเรายังคงทำงานดำเนินธุรกิจต่อไปได้โดยไม่ต้องกลัวกับความเสี่ยงเช่นโรงงานนี้มีเป็นเหมือนสมัยหนึ่งที่โรคอะไรนะไข้หวัดนกอ่ะ ที่บอกว่าอ่าฟาร์มไก่ฟาร์มหมูจะต้องเป็นฟาร์มปิดนะ คนที่เข้าไปทำงานต้องอยู่พร้อมกันตั้งแต่เอาไข่เข้าไปฟักจนแบบไก่ออกมาเป็นตัวแล้วค่อยออกมาจากฟาร์มก็ก็นั้นเราก็เคยเกิดขึ้นมาแล้ว นี่คือมาตรฐานอันนึงที่ผมเชื่อว่า ข้อดีอันนึงที่เห็นจากของ GHA for Business ก็คือว่าเขาอาจจะไม่ได้ยึดติดกับ requirement ที่มันเป็นวิธีการหรือกระบวนการเหมือนระบบมาตรฐานอื่นๆที่เราเคยมี เช่นต้องยึดตาม procedure นี้ต้องทำตาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แต่จะเปิดโอกาสให้สร้างมาตรฐานที่สอดคล้องกับสถานการณ์ได้ บางทีมันอาจจะกลายเป็นนวัตกรรมในการทำงานใหม่ ขอให้ตอบได้ว่ามั่นใจว่าสามารถป้องกันการติดเชื้อ สามารถที่จะตรวจสอบได้เร็วว่ามีการติดเชื้อหรือไม่มีการติดเชื้อ มีระบบในการดูแลหลังการติดเชื้อ มีการที่จะ recovery หรือหรือทำให้มันกลับมาเหมือนเดิมได้เร็ว ทุกธุรกิจสามารถทำได้ ผมว่าก็เป็นเรื่องที่ดีนะ อย่างวันก่อนผมก็ซื้อลู่วิ่งไฟฟ้ามาใหม่ นอกจากดูเรื่องราคา ดูเรื่องสเปค ดูเรื่องอะไรแล้ว สิ่งหนึ่งที่ผมถามก่อนที่จะสั่งก็คือเวลาช่างมาติดตั้งอ่ะ ผมมั่นใจได้ไงว่าช่างอ่ะ ปลอดโควิด คือช่างที่มาส่งเครื่องลู่วิ่งไฟฟ้าให้ผมเนี่ย ไม่เอาเชื้อมาให้ที่บ้านผม อ่ะเขาก็จะบอกขั้นตอนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะฮะ ซึ่งอันนี้ผมมองว่ามันเริ่มกลายเป็นเรื่องใหญ่นอกเหนือจากว่าของราคาถูกนะครับคุณภาพดีส่งเร็วอาจจะต้องมีเรื่องความปลอดภัย ตอนนี้ถ้าธุรกิจไหนที่ต้องมีพนักงานออกไปติดต่อกับลูกค้าอยู่ไม่ว่าจะเป็นส่งอุปกรณ์ไฟฟ้าที่บ้านติดตั้งล้างแอร์ อะไรอุปกรณ์ไฟฟ้าที่ต้องมาสัมผัสกับลูกค้าโดยตรงอันนี้ผมว่าถ้าองค์กรไหนทำมาตรฐานขึ้นมา เช่นก่อนมาส่งมาให้เลยว่านี่คือขั้นตอนในการทำงานของเราลูกค้าสามารถเช็คกับช่างเราได้ดังต่อไปนี้ว่าเขาทำตามขั้นตอนไหมใส่ถุงมือไหมใส่แมสไหมเขาบอกเราให้รักษาระยะห่างไหมเขาทำความสะอาดตอนที่เขาติดตั้งเรียบร้อยไหมเขาสเปรย์หรือเปล่าอย่างเงี้ยผมคิดว่าลูกค้าน่าจะมั่นใจมากขึ้นแต่ที่ผมเจอก็คือ ตอนที่เขาบอกผมอะบอกขั้นตอนดีนะช่างจะใส่ถุงมือใส่แมสนู่นนี่มาเอาเข้าจริงๆนะคือมีแต่มาตรฐานที่พูดอะแต่มาตรฐานยังไม่ได้ทำ ก็คือพอมาจริงช่างก็ใส่แมสแหละแล้วก็ไม่ใช่ช่างติดตั้ง <laughs> เป็นช่างซ่อมแทนเพราะว่าช่างติดตั้งไม่ว่างหรืองานเยอะไม่รู้ช่างซ่อมก็ก็ใส่แค่แมสไม่มีใส่ถุงมือ ไม่มีการดูแลเรื่องระยะห่างระหว่างเรากับลูกค้าไม่มีการฉีดทำความสะอาดอะไรหลังจากที่ติดตั้งเสร็จซึ่งอันนี้ผมมองว่าวันหนึ่งมันจะเริ่มกลายเป็นความต้องการของลูกค้าก็เล่าสู่กันฟังครับเดี๋ยวถ้ามีเวลามีความรู้เพิ่มเติมก็จะมาถ่ายทอดให้ฟังว่า GHA for Business ระบบมาตรฐานที่จะสร้างความเชื่อมั่นว่าองค์กรเรามีความปลอดภัยมีความมั่นใจเรื่องสุขภาพนะครับไม่เจ็บป่วยไม่ติดเชื้อมี มาตรการป้องกันแล้วก็แก้ไขแบบไหนเพื่อให้คนทำงานและคนนอกมั่นใจ ก็ฝากไว้ตอนนี้ธุรกิจไหนที่ไม่ค่อยมั่นใจหรือว่าลูกค้าไม่มั่นใจกับเราเนี่ยผมว่าถ้าลองเอาแนวทางนี้เอา guideline ของ GHA ไปใช้เนี่ยน่าจะดีนะครับ น่าจะช่วยให้เราดำเนินธุรกิจภายใต้วิถีใหม่ เพราะไม่รู้ว่าวันนี้โควิดมันจะอยู่กับเราไปนานแค่ไหน ถ้ามันอยู่ตลอดล่ะ ก็แสดงว่าสิ่งนี้เป็นความจำเป็นเป็นมาตรฐานหนึ่งที่องค์กรทุกองค์กรต้องทำ เช่นในอนาคตเราบอกว่าร้านอาหารเนี่ยเปลี่ยนใหม่เลย ร้านอาหารจะต้องมีระยะห่าง ร้านอาหารต้องมีคลีนนิ่ง อาจจะยิ่งกว่าพวกอะไรนะโรงงานอาหารซะอีก อันนั้นคือแค่ความสะอาดไม่ให้มีสิ่งปนเปื้อนหรือสารพิษลงไปอยู่ในอาหาร แต่ตอนนี้มันคือการดูแลร้านอาหารคล้ายๆโรงพยาบาลละ คือต้องมีความสะอาดต้องฆ่าเชื้อ ก็อาจจะเป็นทีใหม่ของสังคมต่อไปก็ได้นะครับ ก็คงพอได้ไอเดียบ้างนะครับ ก็เป็นความรู้ใหม่สำหรับผม แต่ไม่แน่ใจเป็นความรู้ใหม่สำหรับทุกท่านหรือเปล่านะ ขอบพระคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ